ก็ต้องขอบคุณคบจ.นะ ที่มีความห่วงใย คนฉะเชิงเทรา
วันที่ 8 กันยายน 2564 ที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา รับมอบแอลกอฮอล์และอุปกรณ์ป้องกันโควิด-19 จากสรรพสามิตพื้นที่ฉะเชิงเทราและคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดฉะเชิงเทราหรือคบจ.ประกอบด้วยแอลกอฮอล์ 95% ชุด PPE หน้ากากอนามัย พัดลมตั้งโต๊ะ น้ำดื่ม เครื่องดื่มบำรุงกำลัง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และน้ำดื่ม รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ตามโครงการกรมสรรพสามิตร่วมใจ สู้ภัยโควิด -19 สนับสนุนการปฏิบัติงานบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด่านหน้า ผู้ป่วย และผู้กักตัว สู้ภัยโควิด -19 กระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ป้องกันและรักษาโควิด -19 ประกอบด้วยเครื่องผลิตออกซิเจน ขนาด 5 ลิตร จำนวน 2 เครื่อง ชุด PPE ของแพทย์จำนวน 42 ชุด ชุด PPE ของเจ้าหน้าที่จำนวน
จะบริหาร
150 ชุด
เอาไปให้เขาเรียก
ถุงหุ้มรองเท้าจำนวน 100 คู่
กู้ภัยกู้ชีพ
หมวกคลุมผมจำนวน
บางส่วน
200 ชิ้น
เพราะอะไรรู้ไหม
และหน้ากาก N95 จำนวน 600 ชิ้น
บางทีคุณหมอเนี่ยผมก็เอาเงินงบกลางซื้อไป
เพื่อแจกจ่ายให้แก่บุคลากรทางการแพทย์
เยอะแล้วนะ แต่ที่มัน
นอกจากนี้
ไม่ครบทุกมิติเพราะอะไรไหม
บางส่วนจะมอบให้หน่วยกู้ภัยกู้ชีพ
บางคนเสียชีวิต
สำหรับนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีความปลอดภัยจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกด้วย
ตรงเนี้ยหมอเขาไม่ได้นั่นนะ เพราะฉะนั้นกู้ภัยกู้ชีพเนี่ย เขาต้องไปรับมาจากโรงพยาบาล แต่ไม่มีใครให้อะไรเขาเลย PPE เขาก็ซื้อเองชุดคลุมถุงเท้า